องค์ที่หนึ่งประดิษฐานสุพรรณบุรี เป็นแดนที่หลวงปู่เกิดสมประสงค์ ชื่อว่าโลตัสแลนด์แดนจำนง ที่ดำรงสร้างทานบารมีธรรม องค์ที่สองครองผ้ากาสาวพัสตร์ บวชที่วัดสองพี่น้องฝั่งตรงข้าม องค์ที่สามวัดโบสถ์บน นนอาราม เมื่อสองยามเห็นธรรมกาย หายข้องใจ องค์ที่สี่มีศิษย์ตามรู้เห็น ที่บางเลนวัดบางปลาศรัทธาใหม่ องค์ที่ห้าวัดปากน้ำตามตั้งใจ เกิดเพื่อได้ฝึกเช้าค่ำทำวิชา องค์ที่หกตกล้านลูก ยุคเผยแผ่ นำธรรมะแท้แท้แผ่ทั่วทิงสา ประดิษฐานที่วัดพระธรรมกายา ทำวิชาสืบทอดตลอดกาล องค์ที่เจ็ดสำเร็จกิจสมประสงค์ นำธุดงค์ขบวนศิษย์จิตกล้าหาญ เดินบนเส้นทางมหาปูชนียาจารย์ พระเป็นพันผ่านเพื่อ